ตัง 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 ตัง
อิหยังห้อง ห้องหาผู้ใด ห้องหามีตัง
ตังเอ้ยตัง
ห้องหาตังห้องหาตัง
มาเร็วมาเร็วพาเที่ยวเร็วเร็วเร็ว
เอิ้นเบิ้งเอิ้นตังเบิ้ง ห้องหาตังตังไปอยู่ เด็กเด็กเด็กเรียกหาตังนะคะ
ตังเอ้ย
เอิ้นเบิ้งเอิ้นเบิ้ง
เอ้ย มาเร็วมาเร็ว
มาเด้อมาเด้อตังเอ้ยสิพาเที่ยวแล้ว
ตังเอ้ย
นี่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 มาแล้วมาแล้วท่องมาแล้ว หน้าตั้งมาแล้วมาตาไสล่ะ ฮะ
ตังเอ้ยตัง
ท่องมาตาเที่ยว ไสล่ะตัง เอิ้นหาตังเบิ่ง มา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 สิพาไปเที่ยวเร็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 ว
เร็ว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 
จะไปเที่ยวนะคะ จะไปเที่ยว คุณนายไปใส่นอบ่ไปเที่ยวนะคะบ่ มาเด้อมาเด้อมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 สิพาไปเที่ยว
มามามา
<laughs> มาแล้วนะคะ มาตะเที่ยว ทางใดเนาะพี่เลิศ ตังเงี้ยไปตังเงี้ยไปไปใส่นั่น เว้ายากได้นั่น
มาเพ่มาเพ่
มองมองอยู่เลย คุณนาย
ตัง มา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  มาเพ่
<laughs> คุณนาย คุณนายสิพาเลาะอีกแล้วสิหาเลาะ อยากเที่ยวอยากเที่ยว อุ้มอยากเที่ยว เออ ไปทางใดก็บ่ชวนอุ้มไปนำ
โอ้ยมันเขายาก
เอิ้นหาอยู่ แม่นบ่อีหล่าเอิ้นหาติ
เออจับเอา
จะบ่ถือเอา
ผูกข้อไปนี่แหละ
ผูกใส่คอก็บ่ยั่งตังซะแล้ว จักสิแล่นท่าใด
ไปเตรียมจะข้าวไปมาอาบน้ำ ลา เอา เออ เรื่องที่เอาแท้ เห็นไหม มาทางพี่ มา
มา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 เด้อมาเด้อมาเด้อ
อุ้ม พี่
ไป กำลังกายจักหน่อย ออกหาเที่ยวออกหาเที่ยว ไปแล้ว
โอ้สร้างขึ้นหลายเป็นงานสร้างสร้าง
สร้างเพิ่นย่างออกกำลังกาย เอา รถคันนั้นมาแล้วเสียตังอยู่บ่ รถคันขาวมาแล้ว คู่อลิ ไปไป
งานเรียน
อุ้มบุญเดินออกกำลังกาย เออ
เฮ้ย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 ทางเขาตีไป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 
มาพี่มาพี่
ไปไป
มาพี่มาพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไป เออเออเออหูลูกด้วยนั่น อย่าเอากันอย่าเอากัน ออกกำลังกายนะคะ เด็กๆ เฮ้ยเฮ้ย
มาดี
ไปแล้วนะคะ เฮ้ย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 แลนท่านครับวะ รถด้วยรถด้วย โอ้ย โอ้ยสิรถหุ่นติ บ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นว่าอันนั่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 นไปยังไปยัง มามามาพี่นะ เห็นหมูเห็นหมู
เห็นหมูหรือมาหาหมู
หาเพื่อนนะคะ เห็นเพื่อนเห็นเพื่อน
มา ไปขอบคุณครับ
โอ้ยหนอ
เขาก็แล่นกลับแล่นไปก็แล่นกลับ
ไปไปไป เร็ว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 
เฮ้ยมาจ้ะพี่ ห้อง
กลับบ้านฮะแล้วกลับบ้านฮะแล้วท้องท้อง ลดทุนลดทุน มันใหญ่อ้วนไก่เล่นด้วยกัน ไปแล้ว โอ้ยเบาหวานขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ท้อง ท้องถามแม่แน่ท้อง ท้อง โอ้ย เมื่อย โอ้ย แม่นี่แล้วเมื่อย เบาหวานขึ้น โอ้ พี่เขายัน เมื่อยเมื่อยเมื่อย ไปไป เมื่อย เฮ้ย เบาหวานขึ้นพี่น้อง ยัง กินได้บ่ละน้ำน้ำ ชะอมนะคะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แสบๆเอากินมึง เด็ดเอายอด
แล้วท่านดังก็แล้วท่านตังกันเลย
<laughs> แล่นทันแล้วแต่ข่อยแล่นบ่ทันข่อยเมื่อย
โอ้ทัดดึงไว้น้ำเนี่ยเนาะ
เฮ้ย แซ่บบ่แซ่บบ่ โอ้ยอร่อยเลยนะคะ ให้กินก้อนจักหน่อย คือสิแซ่บ หอมติเนาะ โอ้ยแกงใส่หน่อไม้แซ่บ เก็บไปทอดใส่ไข่เด้อล่ะ <laughs> กินชะอมก็เป็นนะคะ
คุณนายอาปากทีวีเลย
คุณนายเมื่อยเลยนอกเลยคุณนาย คุณนายเบาหวานขึ้นติเบาหวานขึ้นขึ้นแม่เลย
มามามา
ออกกำลังกายลดหุ่นลดหุ่นผู้ใดหุ่นแม่ <laughs> แน่ยังอยากอยู่
อยาก
แสบแสบ
เอากินกินได้ก็กินกันยา
ยายยัง
ยายังเดี๋ยว ทุกคนก็ยังกินเนาะ ระวังสังสีเด้อ มันไทย
เฮ้ยเอาปากหยำมาเลยเอา อืมอืม
แซ่บ
ฮะอย่าตังหาย แซ่บบ่แซ่บบ่หอมบ่ หอมบ่นี่เอ้ยชะอมมันคือหอมแท้ เอาล่ามไปทั่วเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วบักม่วงแม่อยู่นั่น ถอยมาถอยมา ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ